อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบกันในช่วงตอนค่ำๆมืดๆของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับสมาชิกนะครับในคลิปนี้แอดก็จะนำข้อมูลเลขดับนะครับรวบรวมเหล่าสำนักเลขดับที่สายแข็งหรือว่าน่าเชื่อถือมารวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียว อี พี ที่หนึ่งนะครับ อี พี ที่หนึ่งเนาะในคลิปนี้อ่าก็ใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการลดต้นทุนนะครับไว้ save ทุนเนาะไว้ save ทุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะฮะอ่าก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ แนวทางเลขดับชุดแรกเนาะที่ผมจะแนะนำให้นะฮะก็จะเป็นเลขดับ บนผังเลขนะครับงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับบนสี่เนาะบนก่อห้า เจ็ด เก้าก็ถือว่าให้ผ่านนะครับอ่าในงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับบนศูนย์ตัวเดียวนั่นเองนะครับอ่าในคลิปนี้ก็มา save มาเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขดับลดต้นทุนผังเลขด้วยนะฮะ และเลขดับต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เนาะจะเป็นเลขดับล่างคู่ล่างแอดมาลีกนะครับก็ถือว่าเดินดีกันมาต่อเนื่องหลายงวดเหมือนกันนะครับก็ถือว่าดับผ่านเอาอยู่หลายงวดเนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ไม่มีที่ให้มาในงวดนี้จะมีเลขดับคู่ล่างจะมีอ่าหกห้านะฮะหกเก้า สามศูนย์ สี่สาม แปดห้า เก้าแปด สองเจ็ดและหนึ่งศูนย์นะฮะย้ำนะครับผมว่าเป็นเลขดับคู่ล่างตรงๆเท่านั้นใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะ และข้อมูลเลขดับอีกข้อมูลหนึ่งเนาะเป็นเลขดับหลักสิบบนเดินดีปกแดงนะฮะอ่าก็งวดที่ผ่านมานะครับผมให้มาที่เลขดับหลักสิบบนสี่เนาะบนก็ออก ห้า เจ็ด เก้าก็ถือว่าให้ผ่านนะครับผมในงวดใหม่วันที่หนึ่ง เดือนหก หกสี่เนาะก็จะเป็นเลขดับสิบบนสี่เหมือนเดิมนะครับในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะฮะเป็นเลขดับข้อมูลหลักสิบบนปกแดงนะครับ และเลขดับอีกข้อมูลหนึ่งที่แอดจะแนะนำให้เป็นเลขดับหลักสิบล่างแอดปุ้ยนะฮะงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับหลักสิบล่างจะเป็นห้าและก็หกล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมีเลขดับสิบล่างเจ็ดและก็แปด สองตัวในงวดนี้นะฮะใครที่ติดตามของเลขดับหลักสิบล่างแอดปุ้ยก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปุ้ยด้วยนะครับ และสำหรับเลขดับต่อไปเนาะจะเป็นเลขดับบนล่างตรงๆแอดบอลที่แอดจะแนะนำให้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะฮะเป็นเลขดับสายแข็งเลยทีเดียวเนาะงวดที่ผ่านมาบนก็ออกเจ็ดเก้าและล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ถือว่าไม่มีที่ให้มาเนาะก็ถือว่าผ่านนะฮะอ่าในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมีเลขดับบนตั้งแต่จะมีแปดสองนะฮะเก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ ห้าสาม และหกหกเนาะเป็นเลขดับบนตรงๆของแอดบอน และก็เลขดับล่างให้มาที่ สองสาม สามสอง สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด และเก้าหกศูนย์ห้านะฮะในงวดนี้ใครที่ติดตามของเลขดับบนล่างตรงๆแอดบอลก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากแอดบอลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะ และสำหรับข้อมูลต่อมาจะเป็นเลขดับสายแข็งหลักร้อยมะแมราศีกันที่ผมจะแนะนำให้อีกข้อมูลหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าให้ผ่านมาเกือบสิบ สิบงวดเลยงวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับหลักร้อยเจ็ดเนาะบนก็ออกห้า เจ็ด เก้าก็ถือว่าให้ผ่านนะครับผมในงวดใหม่เป็นที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับหลักร้อยห้าตัวเดียวนะครับผมในงวดนี้ใครที่ติดตามของเลขดับหลักร้อยมะแมราศีกันก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากมะแมราศีกันด้วยนะฮะเป็นเลขดับหลักร้อยสายแข็งนะฮะ และข้อมูลต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับบนล่างตรงๆอ่า ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้เลยนะครับเป็นเลขดับบนล่างตรงๆเนาะในงวดที่ผ่านมาเลขดับผีเสื้อเทวดาให้โชคนี้ก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างเลยบนก็ออก เจ็ดเก้าล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ถือว่าไม่มีที่ให้มานะฮะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะมีเลขดับบนตั้งแต่ อ่าหนึ่งสามจนถึงเก้าศูนย์ทั้งหมดก็สามสิบชุดด้วยกันตามนี้นะฮะแล้วก็เลขดับล่างให้มาทั้งหมดก็สามสิบสามชุดด้วยกันตั้งแต่ห้าศูนย์จนถึงเก้าเจ็ดนะครับผมก็ให้มาตามนี้เหมือนกัน นะครับก็ให้มาแล้วหนึ่งร้อยสองครั้งหลุดบนสิบสองครั้งและหลุดล่างเก้าครั้งนะฮะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะเป็นเลขดับค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยทีเดียวเนาะใครที่ชอบก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบนล่างตรงๆผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะครับ และข้อมูลเลขดับต่อมาจะเป็นเลขดับหลักร้อยแอดสตางค์นะฮะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมแนะนำให้เลยนะครับเป็นเลขดับหลักร้อยเดินดีหรือว่าสายแข็งแอดสตางค์เนาะงวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับหลักร้อยหกบนก็ออกห้าเจ็ดเก้าก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับหลักร้อยสี่ตัวเดียวนะฮะในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์ด้วยนะครับ และข้อมูลเลขดับต่อมาที่ผมจะแนะนำให้นะฮะเป็นเลขดับล่างทุกๆหลักอาจารย์ทวัชชัยนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับผมก็ เพิ่งจะเดินดีกันมา ห้าถึงหก ห้าถึงหก งวดติดๆนะฮะ ก็งวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับล่างห้าเนาะล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ถือว่าให้ผ่านนะฮะในงวดใหม่วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับ ล่างหนึ่งตัวเดียวนะครับผมในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับล่างอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ ที ดับเบิลยู ซี ด้วยนะครับ และเลขดับข้อมูลต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เป็นเลขดับบนล่างทุกๆหลักอาจารย์ชนะพลนะครับเป็นอีกข้อมูลเลขดับอาจารย์ท่านหนึ่งเดินดีกันมาต่อเนื่องหลายงวดเหมือนกันนะฮะสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับบนล่างจะเป็นแปด ตัวเดียวกันนะฮะก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับบนให้มาที่สี่นะครับแล้วก็เลขดับล่างก็จะเป็นหนึ่งตัวเดียวนะครับผมในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบนล่างทุกๆหลักอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ และเลขดับต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เป็นเลขดับบนล่างทุกๆหลัก เจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะครับแม้ว่าจะหลุดมาแล้วสองงวดเนาะนะครับแอดเชื่อว่าจะหลุดไม่เกินสองงวดนะฮะในงวดหน้าอาจจะเดินดีเนาะนะครับผมก็ อ่า เราต้องมารุ้นกันนะฮะงวดที่ผ่านมาเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ให้มาที่เลขดับบนจะเป็นศูนย์และดับล่างจะเป็นสามก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างเนาะทุกๆหลักเลยบนก็ออกห้า เจ็ด เก้าและล่างออกหนึ่ง สี่นะครับผมก็ผ่านเนาะในงวดใหม่วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับบนหนึ่งและก็เลขดับล่างจะเป็นเจ็ดนะฮะเลขดับบนล่างทุกๆหลักเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก เจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เนาะเป็นเลขดับหลักสิบบน ปกเหลืองหรือว่าเลขดับหลักสิบบนเด็กผู้ไทยนะฮะก็ถือว่าดับสายแข็งเดินดีกันมาต่อเนื่องหลายงวดเหมือนกันเนาะหลายสิบสิบงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับหลักสิบบนสี่เนาะนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับผมในงวดนี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับหลักสิบบนเก้าตัวเดียวนะฮะในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับหลักสิบบนเด็กผู้ไทยด้วยนะฮะ และข้อมูลต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เนาะเป็นเลขดับหลักสิบหน่วยบนแอดโกสัมพีนักคำนวณนะฮะก็อาจารย์ท่านนี้ให้มาหลายงวดและก็ให้ดับเอาอยู่มาหลายงวดเหมือนกันเลยนะครับผมในงวด ที่ผ่านมาเนาะก็ให้มาที่เลขดับหลักสิบหน่วยบนจะเป็นหกก็บนกอกห้า เจ็ด เก้าก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่ก็จะเป็นเลขดับสิบหน่วยบนเก้าตัวเดียวที่ให้มาในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าต่อนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับสิบหน่วยบนแอดโกสัมพีนักคำนวณด้วยนะครับ และเลขดับข้อมูลต่อมาที่ผมจะแนะนำให้นะฮะเป็นพิเศษเนาะเป็นเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนกรนะฮะเป็นเลขดับที่หลายคนก็อาจจะรู้จักนะฮะแล้วก็ดับ เดินดี เข้าสู่เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะฮะ งวดที่ผ่านมาล่างก็ออกหนึ่ง สี่เนาะก็ไม่มีที่ให้มานะฮะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะมีเลขดับล่างทั้งหมดก็สามสิบชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ สามหนึ่งไปจนถึงเก้าเก้าเลยทีเดียวนะฮะย้ำนะครับผมว่าเป็นเลขดับล่างตรงๆเท่านั้นนะฮะใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟรับข้อมูลเอาไว้ลุ้นต่อในงวดหน้าปังๆขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับ ล่างตรงๆอาจารย์ธนกรด้วยนะครับ และเลขดับข้อมูลต่อมาที่ผมจะแนะนำให้เป็นเลขดับล่าง ดับขาดล่าง ลิขิตฟ้านะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้ ก็ถือว่าเดินดีกันมาต่อเนื่องหลายงวดเหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับล่างสามนะฮะล่างก็ออกหนึ่ง สี่ก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับผมในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งเดือนหก สองห้าหกสี่ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นสามตัวเดียวนะฮะในงวดนี้อุตส่าห์แอดมองว่าสามเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขดับไปซะงั้นนะฮะในงวดนี้ใครจะอยู่ใครจะไปก็เราต้องมารอลุ้นกันนะฮะขอขอบคุณ ข้อมูลจากเลขดับลิขิตฟ้าด้วยเนาะเป็นเลขดับขาดล่างนะครับทุกๆหลัก